สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม UNDEAD ISLE ใน Y8 นี่เองนะกวานถูกปากกับรู้ช่างแม่งนะครับ ก็เป็นเกมแนวร้อนๆเปิดเกมมานี่ก็รู้เลยว่าแม่งต้องหลอนแน่นะครับ โอเค ก็เลย เมนู เดิน เปิดประตูรันอันนี้ก็จำเป็นบาร์โอเครันโอเค เข้าใจ นี่มันเปียโนนี่เฮ้ย what's up in this piano โอเคโอเคโอเค let's go โอเคไป Let's rock and roll motherfucker เชี่ยเสียงประตูแม่ง วิ่ง run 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 น่ากลัวบ้านเหี้ยเลยเนี่ยสัตว์ หลอนศาสตร์นะเฮ้ยเหี้ยแม่ศาสตร์ตกใจหมดเลยนะ ศพใครเนี่ยอย่าให้รู้นะว่าศพใครนะ เย็ดโคก ไม่ให้รู้ทั้งตัวเลยเย็ดเข้ หลอนไปสามชาติประมาณนั้น อันนี้อะไร ยา โอเค เบียวเลยเอ้ยเย็ดแม่สัตว์ ตกใจมาเลย โอเค โอ้ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็ ขนหัวลุกยังบอกไม่ถูกนะครับ สุดยอด โอเค เอ้ยแม่ ไอ้ซอมบี้บิโอเล่ นี่ นี่ไงนี่ไง อย่า โอเคป่ะ let's go let's fucking roll บิโอเล่เอ้ยซอมบี้คนอะไรวิ่งมา ทำไมวิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไม บีโอเล ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เจเจเจบีโอเล บีโอเล ซอมบี้ ของนอกกันเถอะ ดึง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  ดึงดึงดึงวะ โอเคไปสู่โลกภายนอกกันเถอะ ดูโลกข้างนอกกันว่าจะหลอนแค่ไหน ฝนตกปะเนี่ย โอเคออกมาข้างนอกแล้วฝนตกด้วยชิบหาย นี่นะบ้าน ใหญ่ชิบหายบ้านนะครับ โอเคไป Let's go, let's go, let you down. เฮ้ยสวัสดีเป็นไงกันบ้างอ่ะ นี่มัน ไม่มีอะไรนะอุ้ยช็อตกัน เฮ้ยยังแม่ตกใจไม่ใช่ ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เอเช่ ไม่บอกไม่กล่าว ไม่บอกไม่กล่าว เฮ้ยมาจากไหนน่ะ มาจากไหน มาจากไหนไม่เฮ้ยตัวเหี้ยแหละไอ้สัตว์ เฮ้ยตัวเหี้ยแหละเฮ้ยแมงมุม Oh my god, what the fuck? Holy shit, guy. กูไม่ตาย ตายไม่ตาย เอาตาย ไม่ได้ หลังอ่ะ แม่งซอมบี้ก็รู้ว่ามันก็สนุกนะแต่เกมก็หลอนว่ะ มันหลอนอย่างมีคุณภาพจริงๆเฮ้ยมาแล้ว ไอ้ตาเดินเป็น เอ้ยตัวเหี้ยอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยซอมบี้พอมีปีศาจมาอีกแมงมุมยักษ์นี่หว่า แมงมุมบ้านพี่แมงมุม แมงมุมด้วยนะ บ้าปะเนี่ย ไหนไปไหนต่อ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เอ้ยตัวเหี้ยแหละ ตัวเหี้ยแหละ ตัวเหี้ยอะไรบินว่อนอ่ะ ยิงตัวเหี้ย รอตัวเหี้ย เฮ้ยวิญญาณใครเนี่ยเหี้ย เย็ดแม่มึงใส่ เฮ้ยสัตว์ตกใจ ตกใจหมด โอ้ยซอมบี้วะ โอ้ยไม่ตาย เย็ดคก ขอยาหน่อยเหี้ยนี่ก็บินว่อนเลยกูไปแล้ว แมงมุม แมงมุม เฮ้ยแมงมุมอีกแล้วอ่ะ บิน อย่า อย่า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 กูยังไม่อยากตายอย่าอย่า ยังไม่อยากตาย อย่าอย่าเลยอย่าทำอย่างนี้ อย่าได้โปรดที่รัก อย่าทำอย่างนี้เลยได้โปรด ผมมีลงน้ำด้วย ไม่ลงไม่ได้ เฮ้ยที่อะไรเนี่ย ไอ้ ข้างล่าง มี แย่ ไม่เอา เออ ลงไป ดันเดี๋ยวยิงโดนตัวเองตายห่า เฮ้ยอย่าอย่าอย่า โง่เฮ้ยสัตว์ เออเออเอออย่าทำกู อย่าทำกู อย่าทำกู เรามีอะไรบ้างลูกซอง อันนี้อะไร MP5 ซามูไร ลูกซอง โอเคลุยด้วยน่าดูเลย Rock and roll รู้สึกขนลุกนะรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง ที่ไหนกันเนี่ย ไป go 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 เที่ยวไหน What is my motherfucker เอ้ยเหี้ยตัวใหญ่มา เรื่องยักษ์ยักษ์ No นายโคตรเหี้ยเลย โอเค ก็ต้องขอโทษด้วยที่ใช้คำหยาบมากไปหน่อยนะฮะแต่ก็เฮ้ยรถคือความมัน รถ ของชาติ รถของชาติหรือเปล่า อ๋อยังเดียวมันขับรถอะแหม ป้ายป้า แหม มีขับรถด้วยหัวอย่ารอเลยโอ้นอนนอนนอน จะลงซอมบี้กัน ไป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  โอ้ โอ้ยที่ไหนเนี่ย ลงก่อน ประมาณ โอ้ยสัตว์ ข้างบนก็โอเคตายแล้วมั้งนะเอารถขี่ขึ้นมาได้ไหม เฮ้ยขับรถ ด้วยโฟร์เวล ได้สัตว์ รถหันรถโอ้ยฮอฮอ ไม่ฮอ เย้ผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย เย้ โอเคนะครับเราก็ผ่านไปแล้วนะครับก็ ทีนี้ก็หนุกนะฮะมีหลอนด้วยมีตกใจด้วยแล้วก็มันด้วย ขึ้นหอ กลับบ้านอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะฮะเป็นเกมในวัย8โอเคงั้นก็ขอจบรายการเพียงนี้กันนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย